ดูหลังคาทุกคน ทะลุลงมานะเปียกกันหมดเลย แต่เช้า มาหุงข้าว ทุกๆคนครับตอนนี้นะผมเดินทางออกจากบ้านคุณลุงแล้วนะครับ ผมแล้วก็ลุงชัยนะครับ ก็ได้แยกทางกันแล้วนะลุงชัยก็จะลงไปด้านล่างนู่นนะครับ ไปสำรวจแม่น้ำนะไปสำรวจหมู่บ้านนะครับส่วนผมก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปอยู่หมู่บ้านที่ผมเคยอาศัยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับ นี่ อากาศที่นี่เย็นนะครับทุกคนเย็นมากๆ แม่น้ำตรงนี้มีสองสายนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าทุกคน นี่นะทุกคน ห้วย น้ำไหลลงมาสองสายนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ผมก็จะเดินตรงแม่น้ำนี้ไปเลยนะทุกคน ด้านบนนู้นก็จะเป็นอ่า บ้านนะเป็นหมู่บ้านเลยนะทุกด้านทุกคนด้านบนนู้นนะครับเป็นหมู่บ้านเลย แล้วก็ผมจะอยู่คืนนี้อีกสักคืนหนึ่งทุกคนนะก่อนที่ผมจะ เดินทาง กลับบ้านนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านเลยนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูหมู่บ้านลุงชัยนะครับ ไปกันครับ ผมเดินทางมาเจอเข้ากับต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ซึ่งมีเถาวัลย์เกาะต้นของเขานะ โอ้นี่เลยทุกคน สวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินร้องอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงนกของ นกกางเขนนะครับ เห็นไหม เสียงของเขา ค่อนข้างที่จะเพราะเลยนะ นี่แล้วก็บวกกับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ดีสุดๆเลยอ่ะ ครับ โอเคครับทุกคนนะผมไม่รู้ว่าผมจะมาค้างแรมที่ไหนแล้วนะครับ ผมกลับมาที่ บ้านของคุณยายนะครับนะที่ผมเคยมาเห็นทุกคนจำกันได้ไหม คุณยายที่เขามาอยู่คนเดียวณตอนนี้มีพ่อแฟนแม่แฟนนะครับเขาก็มาอาศัยอยู่กับคุณยายนะครับนะที่นี่เพราะว่าอะไร ที่นี่คุณยายเขาสร้างบ้านสร้างอะไรไม่ไหวแล้วนะครับเขาก็มาดูแลคุณยายนะครับมาสร้างมาอะไรให้คุณยาย แล้วก็นำของกินจาก บ้านเมือง ในบ้านของเราทุกคนนะในเมืองเมืองไทยนะครับทุกคนก็เอามาฝากคุณยายที่นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศที่นี่นะว่าเป็นยังไง คือผมคิดว่าวันหนึ่งผมจะมาทำหลังคาให้คุณยายนะทุกคนนะ คือตอนนี้พ่อพ่อแฟนของผมเขายังไม่ว่างเขายังไม่ว่างที่จะ อ่ามาทำหลังคาเพราะว่าแกติดธุระแกอยู่ นะครับแกก็แบบหาผักหาผักหาอะไรไปขายนะทุกคนนะ คือการทำหลังคาเนี่ยต้องออกแบบเป็นต้องทำอะไรให้เป็นนะเพราะว่าอะไรเราจะรื้อทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำใหม่แต่ว่ายังไม่มีโอกาส ไอ้คิดว่ายังไงถ้าผมว่างผมกลับมาที่นี่อีกแน่นอนนะครับแล้วก็จะมาช่วยทำหลังคานะ ก็ช่วยตัดช่วยอะไรได้สักอย่างน้อยได้ช่วยก็ยังดีนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบ ผมอยู่ยังใต้ถุนบ้านนะครับตอนนี้ ฝนตกกระหน่ำแรงมากๆเลยนะครับแล้วดูหลังคาคุณยายรั่วแล้วนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว้าว คือถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ยเขาจะ เอาผ้าใบนะครับมาคลุมทันทีเลยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราเปียกกันหมดแน่นอน นี่นะ ก็ยังได้กลับมาเที่ยวหาคุณยายนะครับทุกคนนะผมไม่รู้ว่าผมจะไปอาศัยที่ไหนแล้วนะครับตรงนี้ไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลยนะครับเหงาแน่นอน ไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกัน เนี่ยแม่แฟนนะครับเขาอยู่นี่นะ ดูหลังคาทุกคน ทะลุลงมานะเปียกกันหมดเลย แต่ดีนะครับที่มี ผ้าใบนะครับคลุม นี่เขาหาผักนะทุกคน หาผักแล้วก็ นำไปขายที่บ้านนะ โอ้โหเปียกหมดเลย เห็นไหม
เดี๋ยวคนดีใจ
รั่วหลายจุดมากนะครับทุกคน ดีนะที่ฝั่ง ของคุณยายนะครับ ฝนมันไม่ ไหลลงมานะครับทุกคน โอ้โห <laughs> คุณยาย ยังอยู่นะครับ โอ้โห เปียกช่ำเลยนะครับคือคุณยายกำลังหุงหุงข้าว <laughs> สื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องนะ <laughs> คุณยายงง นี่ นี่เขาอาศัยอยู่ที่นี่กันเลยนะทุกคนไม่ได้ไปไหนนะ นู่นเขาหลับ นี่ก็หลับ หนาวไหมครับ <laughs> หนาวไหมครับอากาศ ตาวูกเหรอ ตาวูผมถามว่าหนาวไหมเขาว่าหนาวนะครับ นี่นี่บรรยากาศด้านนอกก็จะประมาณนี้นะ ถือว่าร่มเย็นสบายมาก ดู ผมทำอะไรหลายๆอย่างนะไม่ได้ถ่ายทุกคนได้ดูนะ ว้าว ได้บรรยากาศมากเลยนะ ดีใจมากที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ก็ผมเองก็ ไม่รู้จะฝากอะไรให้แกนะครับทุกคน ผมก็ เอาของกินเล็กน้อยไปฝากเขานะทุกคน ดู
ก็ไปกินดาวมาแต่ไม่
คือแบบถ้าตอนมืดนี่คือแบบโคตรหนาวเลยทุกคนตอนคืนนะ เดี๋ยวคืนนี้ผมคิดว่าผมจะอาศัยอยู่ที่เนี่ยแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
เราแต่เราจบ เราได้ค่ะค่ะ เราจบ
ตอนนี้ทุกคน ผมมาหากินข้าวนะทุกคน นี่เลย มีกองไฟอุ่นๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ข้าวเวลาเขา หุงเสร็จเขาก็จะบีบ เทน้ำใส่ไปตรงนี้นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวจะนั่งกินนะทุกคนเขายังไม่หิวกันทุกคนเขากินข้าวดึกนะครับ คุณยายนะครับแล้วก็ คุณป้าเขานะ นี่นี่ เขินกล้องอีกหลบไปหนึ่งกลุ่ม โอเคทุกคน แล้วเดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกินอะไรสักพักหนึ่งแหละ แล้วก็จะเข้านอนแล้วนะครับ นี่คุณยายนะครับ คุณยายคนเดิมนะครับ ยังอยู่กับคุณยายนะครับ
ไปอยู่เฮ็ดดี
น้าอ้อมีวิลลี่พี่
มามีวิเลียวันที่กว่านะ
เออเออ
ยังไม่ได้กินเลยนะน้าอ้อก็น้าอ้อก็พี่
โอ้แกดิ โอ้เดี๋ยวซื้อไว้นะครับซื้อไว้เดี๋ยวเมียมันลเลยยังมีที่อยู่
ยายบอกยังยายยังไม่หิว
เอ
ยายไม่กินนะครับ
๊
แฟน เขาหาขับข้าวให้กินด้วยครับมีน้องแมวด้วยนะ
น้องขวบ้าเด้อ แต่ไม่อยู่ไว้ด้วยหรอ 我给那掐了你。
โอเค เดี๋ยวผมจะนั่งกินข้าวนะครับทุกคน
回来那那你过不了你，哎呦，我我没事，听那么你听着个吧，对吧？那后那对那对对那了，
มาตู้
那个把这这接触了，
แต่ว่าช้อนนะ
嗯，我这对，
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเมนูก่อนนะครับทุกคน
我不能。
มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ มีน้ำพริกนะครับ มีแบบ อันนี้ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ มีน้ำพริกเจนชัยด้วยนะครับ หมดแล้วนะครับ แซ่บเกิน ก็ ใครอยาก
啥你哟？
จะกินก็ไปอุดหนุนเจนชัยได้นะครับ นี่เขาขายอยู่นะครับ
叫老婆那边有呢。
修。
แมว โอเค
咱们也对我没得么。
ข้าวหอมมากเลยนะ กลิ่น กลิ่นของเขาหอมมาก ถ้าเป็นแบบพวกไฟฟ้าอะไรนี้จะไม่มีกลิ่นนะครับทุกคน อันนี้คือแบบกลิ่นอย่างหอมเลย อืม อร่อยจัดเลยนะ เขาก็ตักข้าวนะ
你那个不那个给他发过了要。
แต่ก่อนมีเนี่ยยายยายเข้ามาอยู่คนเดียวอ่ะบางทีอะโดนโดนพี่ลอกด้วยนะ เข้าไปอาบน้ำยังโดนเฟี้ยงเลย
โอ้ทุกคน ยายกินข้าวแล้วนะครับ เขากินข้าวกันดึกมากเลยนะทุกคน เห็นไหม คุณยายนะครับ กินข้าวแล้ว ช่วงที่มาอยู่ตรงนี้แรกๆเขาว่าเฮี้ยนมากเลยนะตรงเนี้ย
ไม่บอกกูเลยนะ
โดนเฟี้ยงใส่เลยเหรอครับ
โดน
ยายบอกเหรอครับ
อาบน้ำอ่ะ เขาไปอาบน้ำอยู่ๆเขาโดนอะไรไม่รู้เขาบอกใครไม่รู้เอาหินเฟี้ยงลงในน้ำอ่ะ
哦，那个咋落落，
อืม
แต่เขาไม่เห็นตัวนะ
说出去了，落说出，
อ๋อไม่เห็นตัวมามาแค่แบบว่าแกล้งอย่างเงี้ยเหรอครับ
老说出。
อืมมาแบบแกล้งๆอ่ะ
อืม
บางทีเราอยู่ตรงเนี้ยเราได้ยินเสียงคนพูดแบบแบบบ้านบ้านหลังนี้ใช่ปะ
อืม
เดินไปดูไม่มีคนอยู่อ่ะ
โอ้ครับผม
โอ้โหนี่เหรอ
คือก็คือแบบตอนตอนที่ยายมาตอนนั้นก็คือยังไม่ค่อยมีผู้คนมาอาศัยอยู่ทุกคน
อืม
ก็จะเฮี้ยนจะแรงนิดหน่อย
ไม่ค่อยมีคนมาอยู่ คนไม่ค่อยมาอาศัยไม่ค่อยเยอะไง คนยังน้อย
ไม่เหมือนกับตอนนี้ทุกคน อ่าผู้คนเริ่มมาอาศัยอยู่แล้วแต่ว่าบ้านก็ค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับห่างกันมากเลยนะ
โอ้ยอ้อมีก็เกลเกลสัตว์โอ้เกลสัตว์
อืม
我没得这个。
โดนไม่ต้องไปฆ่าหรอวะ
นี่แหละทุกคน แต่ตอนนี้ มันก็อาจจะยังมีแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับทุกคน แต่ก็ดีแล้วแหละนะครับที่คุณยายอ่ายังมีคนมาเที่ยวหาคุณยายนะครับมาเยี่ยมคุณยายตลอดนะครับ นี่บรรยากาศตอนคืนนะครับมันจะมีเสียง ตัวแมลงร้องนะ เห็นไหม ลองเปิดไฟฉายดู นะ สวัสดีตอนเช้าทุกคนกันด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับใน ภายในบ้านของคุณยายนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะ จะมีแต่หมอกนะครับผม ดู โอ้ควันออกปากเลยนะดูอากาศหนาวมากนะครับ อืม คุณยาย ไง ดูครับทุกคน อากาศหนาวจัดเลยนะครับ ที่นี่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน เมื่อคืนผมก็ได้ไปหากบหาอะไรมาด้วยนะครับแต่ว่าได้ไม่มากนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็รีบไปรีบมา คุณยายตื่นแต่เช้าเลยนะครับ
啊，这个给过这个过的。
คุณยายตื่นแล้วแต่เช้านะ
啊啊个这
มาหุงข้าว
啊个这，我没到那没有货了么？聊这里过了。
เห็นไหม นี่เป็น กบเมื่อคืนครับ กบทูดนะครับ แล้วก็มันเหมือนจะมีเขียดแล้วก็พวกกุ้งด้วย
啊，破面我完了，那还过来一要我但是我就过了这个，一要走鬼不路，你妈你叫破个妈干的，我来了破妈去啊！
อากาศหนาวเลยนะครับ
啊，过了半把啊，修喇叭，把把把修喇叭，你把那看。
เมื่อคืนก็พยายามนี้ครับช่วยได้อยู่นะ ช่วงที่ฝนตกลงมานะครับ นี่หลังคาบ้านคุณยายก็ ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมเลยนะ
哦，这这个过样对不？
คุณนะว่า
过没哦。
ไฟนี้ก็ทนจริงๆเลยนะเมื่อคืนเปิดไว้ทั้งคืนเลยนะ
这这我记得呢，不把你
ลืมปิด โอเคทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็
你就红。
ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
不要念力。
เดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับ บ๊ายบายทุกคนด้วยครับ